และนี่ก็คืออุปกรณ์สำคัญที่นักดำน้ำทุกคนต้องมีนะครับก็คือ Octopus นั่นเอง ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมาคุยกันก็คือมันต้องเลือกยังไง ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายสรุปจบในคลิปเดียวก่อนที่จะตัดสินใจเลือก Octopus นั่นเอง อย่างแรกที่ต้องรู้กันก่อนเลยนะครับก็คือ Octopus คืออะไรนะครับ Octopus เนี่ยมันก็คือ second stage ที่ออกแบบมาให้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นการแชร์อากาศกับ buddy หรือว่า reg หลักของเราเสียเวลาฉุกเฉินใต้น้ำเนี่ยเราจะมี reg สำรองตัวนี้นะครับที่เรียกกันง่ายๆว่า Octopus หรือว่า Octos นั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยตอนดำน้ำแรกๆนะครับคือเกร็งแล้วก็ไปกัดยางตรง mouthpiece เนี่ยทุกคนกัดจนยางมันขาดอ่ะแล้วก็ตัว reg หลักผมอ่ะมันหลุดพุดออกมาเลยนะครับแล้วก็อยู่ใต้น้ำทุกคน สามสิบ เมตรนะครับทำอะไรไม่ถูกนะครับก็เลยต้องคว้า Octopus เนี่ยเข้ามายัดปากก่อนนะครับนอกจากนั้นน่ะก็เคยกัดขาดไปอีกรอบเหมือนกันช่วงแรกๆนะครับคือเป็นคนเกร็งมากๆนะครับตั้งแต่ต้นไดเลยนะครับที่ผมกัดแล้วแม่งหลุดขาดออกไปแล้วก็ผมเนี่ยก็ต้องคว้า Octopus เนี่ยมาใช้ต่อทั้งไดนะครับเพราะว่าเพิ่งลงไว้ได้ประมาณ เจ็ดแปด นาทีแล้วก็ต้องใช้ Octopus อย่างเดียวเลยยาวๆเป็นชั่วโมงจนกว่าจะจบไดนั้นหรือในกรณีที่แบบอากาศเราเหลือน้อยนะครับก็มี Octopus ของ buddy เราเนี่ยคอยช่วยแชร์ให้ผมได้นะครับเป็นไงดูสำคัญขึ้นมายังสำหรับ Octopus แล้วก็จุดเด่นหลักที่เราเห็นของมันประจำก็คือ Octopus ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสายสีเหลืองแบบนี้นะครับกรณีง่ายๆก็คือมันทำมาเพื่อให้เราเนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็เห็นได้ชัดใต้น้ำแต่บางแบรนด์ก็จะมี Octopus ที่เป็นสายดำขีดสีเหลืองสีเขียวเล็กๆนะครับหรือบางคนก็เป็นสีอื่นไปเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยหลายๆแบรนด์นะครับก็จะเป็นสีเหลืองที่เราเห็นโดยทั่วไปนะครับซึ่งเลือกยังไงหลายคนก็ยังแบบชิวๆอยู่ว่า Octopus คือเลือกรุ่นไหนก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากกว่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ในกรณีที่มันแบบฉุกเฉินจริงๆนะครับซึ่งหลักๆในการที่เราจะเลือกนะครับอย่างแรกดูที่มาตรฐานความปลอดภัยก่อนนะครับเลือกง่ายๆให้ผ่านมาตรฐาน อี เอ็น สองห้าศูนย์นะครับ Cold Water Rate เรื่องของการกันน้ำเย็นต่างๆหรือว่าพวกมาตรฐานสากลทั่วๆไปนะครับเพื่อให้เรามั่นใจว่ามันทำงานได้ดีในน้ำลึกนะครับต่อมาในเรื่องของความ compatible นะครับคือสามารถเข้ากันได้ดีกับตัว first stage ของเรานะครับซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่พวก Octopus หรือพวกแบบ second stage ทั่วไปเนี่ยเราควรที่จะใช้แบรนด์เดียวกับตัว first stage ไปเลยนะครับเพื่อให้มันแบบเข้ากันได้ดีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันแล้วแต่ความ advanced ของแต่ละคนในการที่จะไป custom แต่ว่าถ้าจะ safe safe เนี่ยเหมือนอย่างตัวนี้เป็นตัว Apex เอ็กซ์ แอล สี่ Ocean Stage สาม ตัวนี้ก็ได้นะครับที่แพ็คหนึ่งเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ second stage มีตัว reg หลักมีตัว Octopus แล้วก็มี first stage ให้เลยนะครับก็จะไม่ต้องยุ่งยากดีนะครับแต่ถ้าใครที่แบบอยาก custom เพิ่มก็ลองมาฟังต่อกันว่าเราควรจะต้องคำนวณอะไรบ้างต่อมาในเรื่องของความยาวสายทุกคนนี่ลองดูว่า Octopus เนี่ยมันค่อนข้างยาวตัวเนี้ย หลักๆ แล้วมาตรฐานของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนนะครับก็ตีว่าประมาณเมตรหนึ่งซึ่งมันก็จะยาวกว่าสายเล็กหลักของเราทั่วๆไป เพื่ออะไรในกรณีที่เราต้องแชร์อากาศกับ buddy นะครับมันก็เลยอาจจะต้องใช้ระยะนิดนึงนะครับเวลาที่เราส่งอากาศนะครับหรือว่าเวลาที่ต้องให้ buddy อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องยาวกว่าสายหลักของเราพอสมควร ถ้าให้เลือกก็สักประมาณร้อยเซนกำลังดีกำลังยาวกำลังสวยเลยนะครับส่วนเรื่องของการดูแลรักษานะครับพยายามเลือกรุ่นที่ดูแลง่าย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเยอะนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยากจะไปวุ่นวายอะไรกับมันเยอะนะครับเพื่อให้เราแบบใช้งานง่ายแล้วก็บำรุงรักษาได้ง่าย ก็เลือกตัวที่แบบฟังก์ชันไม่ต้องเยอะมาก ซึ่งผมจะพูดอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการบำรุงรักษาสำคัญมากก็คือเรื่องของการเช็คศูนย์บริการนะครับหรือว่าพวกอะไหล่ต่างๆ ถ้าให้แนะนำเนี่ยควรซื้อ Octopus ที่มีศูนย์บริการในไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมหรือว่าการ service นะครับเพราะว่าก็จะมีอาจารย์นะครับหรือว่าร้านบางร้านที่เขาสามารถ service ได้ในรุ่นนั้นๆ ก็จะสบายใจกว่า ถ้ามันเป็นแบรนด์แปลกมากไปหิ้วมาจากต่างประเทศ แล้วก็หาคน service ยากมากอ่ะมันก็ไม่ตอบโจทย์อยู่ดี อันนี้ก็คือสำคัญมากนะสำหรับ service หลังการขาย ต่อมาเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักเนี่ยมีผลต่อการคาบของเรานะครับเรื่องของการเมื่อยหรือว่าการเกร็งปากนะครับน้ำหนักก็มีผลสำคัญ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินจริงๆเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องน้ำหนักเยอะมากก็ได้เพราะว่าเวลาในการใช้ของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่เอาจริงๆแล้วถ้าเลือกก็เลือกให้ดีไปเลย ต่อมาทุกคนอันนี้สำคัญมากก็คือ mouthpiece ที่มีผลจริงๆ เพราะว่าตอนที่ผมดำน้ำแรกๆเนี่ยผมกัดขาดไปหลายอันมาก มันไม่ค่อยกระชับปากนะครับถ้าให้เทียบกับ mouthpiece ที่มันคุมไปทั้งเหงือกเลยแบบเนี้ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันกระชับปากมากขึ้นนะครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้วสำหรับตัว mouthpiece นะครับบางคนก็ปั๊มเป็นรูปฟันตัวเองเลยนะครับอันนี้ก็ลองเลือกกันได้นะครับ ต่อมาประเภทของ Octopus นะครับมันก็มีไม่เยอะนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างหลากหลายอยู่นะถ้าใครที่ไม่ได้ชอบความรุงรังมากอ่ะมันก็จะมี Octopus อีกประเภทหนึ่งที่มันจะติดกับ inflator เลยนะครับจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยแล้วก็มี Octopus โผล่มาตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเอาแบบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังดีกว่า ในกรณีที่อยากจะรู้กันนะครับอย่างแรกนะครับมันมีแบบ adjustable แล้วก็ non adjustable นั่นเองนะครับเอาง่ายๆคือแบบปรับได้กับปรับไม่ได้ในเรื่องของ flow ลมบางรุ่นเนี่ยก็สามารถปรับแรงดึงอากาศได้ หรือว่าบางรุ่นก็ปรับไม่ได้นะครับสามารถเลือกใช้กันได้นะว่าอยากได้แบบไหน แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าถ้าให้ดีก็เลือกแบบที่มันมีปรับไปเลยก็จะดีกว่า ต่อมาในเรื่องของขนาดนะครับจะมีแบบขนาดใหญ่ แล้วก็มีแบบ compact ที่เราสามารถไปเลือกใช้ได้ compact เนี่ยมันก็จะดีในเรื่องของความเบาพกง่ายแต่ airflow เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเท่าแบบขนาดใหญ่ แล้วก็ปุ่ม perk เนี่ยมันก็จะเล็กกว่าปุ่ม perk มันคือตัวนี้นะครับปุ่มที่เอาไว้ใช้ให้เรากดตรงนี้ อันเนี้ยก็มีผลสำคัญในการเลือกเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยปุ่มเล็กปุ่มใหญ่การจับการกดสะดวกไหมก็ลองไปเลือกกันดูตรงนี้ได้ และเรื่องต่อมานะครับมันก็จะมีในเรื่องของระบบที่เป็น balance กับ unbalance นะครับตัวอย่างที่ผมจะมายกให้ดูนี่ตัวนี้ก็จะคือ Scuba Pro อาร์ หนึ่งศูนย์ห้า Octopus นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มันก็เป็นวาล์วแบบ unbalance มันก็ทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันอาจจะรู้สึกมีแรงต้านเล็กน้อยนะครับอาจจะหายใจไม่ได้ flow ขนาดนั้นในน้ำลึกหรือว่าในพื้นที่แรงดันต่ำความยาวสายทุกคน หนึ่ง เมตรตามมาตรฐานเลย น้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดสามหนึ่ง ปอนด์หรือว่า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม มีตัวปรับแรงหายใจให้เราได้นะครับ adjustment ได้ตรงนี้นะครับ ส่วนปากเป่าก็เป็น High Flow Mouthpiece ดีไซน์เป็น Metal Housing เพิ่มความแข็งแรงทนทาน ซึ่งก็จะแตกต่างจาก Octopus แบบ Balance นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแวะมาให้ดูนิดนึงนะครับ ก็คือ Scuba Pro เอฟ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น Balance Octopus ซึ่งตัว Balance เนี่ยก็จะหายใจได้ดีกว่า Unbalance นะครับ ความรู้สึกของมันเนี่ยมันก็จะมีความ flow กว่าในเรื่องของการหายใจในทุกระดับความลึกนะครับ แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ ความยาวสายมาตรฐานนะครับก็คือ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีเหมือนกันสำหรับปุ่ม drive นะครับที่เป็น adjustment ตัวนี้ ส่วนน้ำหนักก็คือเท่ากันเลย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม ไม่ได้หนักมาก ส่วนตัวเรือนทุกคนโครงสร้างมันค่อนข้างเบานะครับ เพราะว่าเขาใช้วัสดุแบบไฟเบอร์กลาสเสริมไนลอนนะครับ ชั้นนอกเป็น พี ยู นะ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทนทานกับการขูดขีดอยู่แล้วนะครับ ตัวถังบาเรลเนี่ยก็จะมีเกลียวโลหะนะครับ แล้วก็วาล์ว balance ที่ช่วยในการลดน้ำหนัก แล้วก็ป้องกันการเกาะของน้ำแข็งในน้ำเย็นนั่นเอง ทั้งหมดที่ผมพูดมาในทุกๆตัวเนี่ยก็จะมีมาตรฐาน อี เอ็น สองห้าศูนย์ อยู่แล้ว ซึ่งถ้าใครที่สนใจตัวไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Scuba Pro หรือว่า เอ ปง Apex อะไรนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ที่ ไลน์ แอด at Dive Records มี S เลยนั่นเองนะครับ แวะให้ผมขายของนิดนึงนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ Octopus มันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อย เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในเรื่องของปัจจัยบางอย่างที่เราอาจจะมองข้ามไป อย่างแรกคือเรื่องของสีนะครับ ตัวสีเนี่ยหลักๆแล้วที่เราเห็นกันหลายๆตัวเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองหมด แล้วก็เวลาที่เราเห็นนักดำน้ำส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้สีเหลืองเพื่อให้มันมองหาได้ง่าย แล้วก็เห็นได้ง่ายใต้น้ำเวลาที่มันฉุกเฉินจริงๆเนี่ยหรือถ้าใครอยากจะเท่นะครับก็จะมาเป็นเวสีดำอะไรเงี้ยขีดสีนิดๆหน่อยๆมันก็ทำได้แหละทุกคนแต่ว่ามันอาจจะทำให้มองเห็นยากนิดนึงนะครับถ้าเราเห็นสีเหลืองมันก็ทำให้เราเห็นง่ายจับง่ายอะไรง่าย ยิ่งถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะแบบมีปัญหากับไอ้ตัวล็อกอยู่พอสมควรนะใช้เป็นการพับแล้วก็ยัดเก็บก็ได้นะครับเพื่อให้เราดึงง่ายนะแล้วก็เรื่องของขนาดความยาวก็เลือกที่มันยาวหน่อยเพราะว่า Octopus เนี่ยเราไม่ได้ใช้คนเดียวทุกคน buddy เราต้องใช้ด้วยในกรณีที่ต้องแชร์อากาศนะครับก็เลือกสายที่มันอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับต่อมาที่สำคัญแล้วผมอยากจะเขียนสำคัญโตๆนะครับก็คือ <coughs> โอ้ยโอ้ย <coughs> นอนน้อยอีกแล้วนอนน้อยอีกแล้ว ก็คือเรื่องของบริการหลังการขายนะครับเลือกแบรนด์ที่แบบว่าเฮ้ยในไทยมันมีศูนย์เยอะมีคนที่สามารถดูแล service ได้เยอะอย่างพวกแบบ Scuba Pro Apex หรือว่าหลากหลายแบรนด์ชั้นนำทั่วๆไปที่เราเห็นกันนะครับถ้าใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้สำหรับเรื่องของตัว Octopus Regulator ต่างๆ มากไปกว่านั้นนะครับที่จะเป็นตัวปิดจบในเรื่องของปัจจัยต่างๆ ก็คือ budget หรือว่างบประมาณใครที่แบบว่าให้ budget มันได้เยอะหน่อยก็จัดเต็มในเรื่องของ Octopus มากขึ้นก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าใครที่แบบไม่ได้ดำน้ำบ่อยขนาดนั้นนะผมก็มองว่าให้เลือก Octopus ตัวหนึ่งที่ไม่ได้แพงมากฟีเจอร์ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ได้รับมาตรฐานแค่นั้นเพียงพอแล้วนะครับแล้วเราก็ไปเล่นที่ตัวเล็กหลักของเราอีกทีหนึ่งก็ได้ แต่ ไอ้ Octopus เนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาเราเหมือนกันนะ ในกรณี buddy เราแบบมีปัญหาหรือว่าอากาศหมดแล้วเราต้องแชร์อากาศให้ buddy อ่ะไอเนี่ยมันคือหน้าตาของเราเลยนะ เวลาที่เรายื่นไปให้เขาเนี่ยแล้วเขาคาบเข้าไปก็ได้นะสำหรับคนที่อยากจะแบบเพิ่มเติมในเรื่องของความโดดเด่นให้ buddy เราเวลาที่เขาแชร์อากาศนะครับแต่อันนี้ผมพูดเล่นนะซึ่งมันเป็นของที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยอยู่แล้ว แต่เวลาที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆ ไอ้นี่สำคัญมากก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับใครหรือว่าพี่ๆคนไหนที่มีประสบการณ์ในการเลือก Octopus ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆที่ดำน้ำในช่องของเราได้นะครับและที่เราพูดถึงทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามเราได้ที่ ไลน์ at Dive Records มี S นั่นเอง ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของเราได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทำให้เราได้เข้าใจ Octopus มากขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ได้หน้าครับ